สวัสดีครับช่างแอน
ครับผมสวัสดีครับ
โอเควันนี้กำลังมาผ่าจอด้าน Y อีกแล้วใช่ไหมครับผม
ครับผม
นะครับตอนนี้ต้องทำงานผ่านกล้องเนาะ
ผ่านกล้องครับต้องยิงกล้อง
ผ่านกล้องผ่านกล้องวันนี้เคล็ดลับอยากจะแนะนำอะไรครับ
นี่เลยครับ ตัวนี้เลย
ครับผมเกาเงินเกาเงิน
กาวเงิน ครับ
อู้ตัวนี้ปริมาณเต็มอิ่มเลยนะเนี่ย
เต็มเลยครับ
นะครับตัวนี้หนึ่งมิลลิลิตรเนาะ
ครับหนึ่งมิลลิลิตร
นะครับนะนั่นหมายก็ว่าปกติทั่วๆไปมีขายแบบสามมิลลิลิตรแล้วก็หนึ่งมิลลิลิตรของเราแบบเต็มเลยเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับตัวนี้ใช้ดีไหมช่างแอน
ใช้ดีมากครับ
ใช้ดีมากนะนะครับตอนนี้เราเหยาะไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ เดี๋ยว อ่าเหยาะไว้เรียบร้อยแล้ว
เหยาะเหยาะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะเวลาทำนี่ตาต้องต้องมองไปที่กล้องเลยเนาะ
ครับ เดี๋ยวผมจะ มองกล้องมองจอครับผม
นะครับนะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราแต้มเนาะ
อ่าเดี๋ยวผมแต่งให้ดูสักเส้นหนึ่ง
แต้มปุ๊บอ่าไปดูที่กล้องของเรานิดนึงนี่ครับไหลเลิศมาแล้วปุ๊บนะครับเหมือนระบายสีเลยเนาะ
นะครับ ครับผม
เหมือนระบายสีเลยกาวเงินนี่แห้งเร็วหรือแห้งช้าครับช่างแอด
แห้งช้าครับ
แห้งช้านะ
ครับ
นะครับนะปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งประมาณห้านาทีนู่นเนาะ
ครับผมประมาณห้านาที
ถ้าจะให้เร็วเนี่ยเอาลมร้อนเป่าอีกทีนึงนะ
ครับ
ให้เขาแห้งเร็ว
ครับ
นะครับนะเอ่อปริมาณแบบนี้เนี่ยโอ้จะใช้หมดหลอดนี่รวยแล้วเนี่ย
รวยครับ
หลอดหนึ่งเท่าไหร่นะช่างแอด
หลอดหนึ่งสองร้อยเก้าสิบบาท
สองร้อยเก้าสิบบาทซื้อได้ที่ พี เอส เนาะ
ครับผม
ขนาดเต็มหนึ่งมิลลิลิตรเต็มหลอดเลยเนาะ
หนึ่งมิลลิลิตรเลยครับผมใช้จนคุ้ม
โอ้โห ใช้จนคุ้มเลยนะใช้จนลูกบวช
ครับผม <laughs>
<laughs> นิยามเขาว่าอย่างนั้นนะครับนะ
ครับ
ต้องขอบคุณช่างแอดมากนะครับเนี่ยโอ้ยต้องใช้กล้องทำเลยเนาะ
ครับผม ครับ
นะครับนะเป็นการผ่าพลาสมา
ครับ
ทางด้าน Y อาการเป็นเส้นเนาะ
ครับผม
นะครับเอ๊ทิ้งท้ายนิดนึงเวลามันใกล้จะแห้งแล้วเนี่ยพอมันแห้งเสร็จปุ๊บผ่านแล้วเนี่ยเราใช้อะไรเป็นตัวเคลือบครับเนี่ย
ครับ เป็นกาว ยู วี เลยนะครับ
กาวยู วี เนาะเป็นกาว
กาวยูวี
ยู วี นะมาใส่อีกทีนึง
อ่า กาวยูวีหยด
ฉะนั้นกาวยู วี ของเราตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยบาทนะ
หนึ่งร้อยบาทครับผม
หนึ่งร้อยบาทลดราคามาสำหรับเพื่อนช่างแล้วนะครับนะไปใช้ตัวนี้เลย
ครับนี่เลย ครับ
เคลือบอีกทีนึงให้แข็งแรง
ครับ ครับ
นะครับเคล็ดลับดีๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณช่างแอดมากครับขอบคุณมากครับ